สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเดียในคลิปที่ 2 นะคะ คลิปนี้คุณครูเดียก็จะมาแนะนำทักษะเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเดียจะชวนเด็กๆ ไปนับเลขกันค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้นับเลข 1 ถึง 14 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปนับเลขพร้อมๆกันเลยนะคะ การนับจำนวน 1 ถึง 14
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มีหนึ่งกับศูนย์ 11 มีหนึ่งกับหนึ่ง 12 มีหนึ่งกับสอง 13 มีหนึ่งกับสาม 14 มีหนึ่งกับสี่
ต่อไปคุณครูเดียก็จะมาชวนเด็กๆไปทำแบบฝึกทักษะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเดียจะให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่ม 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูเดียจะให้เด็กๆทำหน้าที่ 10 11 12 13 นะคะ เอ๊ะ เราต้องทำกี่หน้านะคะเด็กๆ 4 หน้านั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำแนะนำกันนะคะเด็กๆ หน้าที่ 10 เรียงลำดับ จะมี 2 ช่วงนะคะ เรามาดูช่วงแรกก่อนนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย และระบายสีภาพ เสื้อผ้าตามที่กำหนดนะคะ เด็กๆสังเกตดูว่าเสื้อตัวแรกเขาจะใส่มาให้เด็กๆแล้วคือเลข 10 นั่นเอง ต่อไปเราจะเรียงจากมากไปหาน้อย 10 9 8 7 6 และเมื่อเด็กๆใส่ตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำสีที่มีตัวเลขตามที่กำหนดนะคะ มาระบายสีด้วย เช่น เลข 9 เสื้อสีม่วง เด็กๆก็ระบายสีม่วงนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือให้เด็กๆเขียนตัวเลขเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก และระบายสีภาพเสื้อผ้าตามที่กำหนดนะคะ เขาจะเริ่มให้เด็กๆคือ 1 1 ต่อไปเป็น 2 3 4 5 เด็กๆอย่าลืมระบายสีตามที่กำหนดด้วยนะคะ เลข 2 สีเขียว เลข 3 สีชมพู เลข 4 สีฟ้า ต้องระบายสีตามนี้นะคะ หน้าที่ 11 จับคู่แสนสนุก จับคู่เปรียบเทียบจำนวนเด็กกับเก้าอี้ และเขียนเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับแล้วนะคะ เด็กๆต้องทำให้ได้นะ เด็กๆนับจำนวนค่ะ นับจำนวนเด็กนะ นับ 1 2 3 4 5 6แล้วเก้าอี้มีกี่ตัวนะ เก้าอี้มี 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น เก้าอี้กับเด็กเท่ากันไหมคะ ถ้าเท่าเด็กๆทำเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าไม่เท่าเด็กๆทำเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ต่อไป จับคู่เปรียบเทียบจำนวนเด็กกับว่าวแล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เด็กๆนับจำนวนเด็กนะคะมีกี่คนนับ 1 2 3 4 5 6 และนับว่าวสิคะว่ามีเท่ากันหรือเปล่านับ 1 2 3 4 5 6 เอ๊ะ 6 กับ 6 เท่ากันไหมคะ ถ้าเท่าเด็กๆทำเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าไม่เท่าเด็กๆทำเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ต่อไปหน้าที่ 12 เท่ากันหรือไม่เท่ากันคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างก็คือให้เด็กๆจับคู่เปรียบเทียบจำนวนสิ่งต่างๆแล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับให้ถูกต้อง เด็กๆนับหลอดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆก็ใส่เลข 8 ลงไป นับแก้วน้ำนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่เลข 9 ลงไป 8 และ 9 มีจำนวนเท่ากันไหมคะ ในตัวอย่างเขาบอกว่าไม่เท่ากันก็วงไม่เท่ากัน เด็กๆทำเองเลยนะคะ 2 ข้อ ต่อไปค่ะหน้าที่ 13 หน้าสุดท้ายมากกว่าหรือน้อยกว่า นับจำนวนแล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้อง แล้วเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูข้อแรกนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนเด็กค่ะ เด็กมีกี่คน 1 2 3 4 5 ใส่เลข 5 ลงไป ต่อไปนับริบบิ้นค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 ริบบิ้นมี 6 อันนะคะ แล้วเราก็มาใส่เครื่องหมายค่ะ เด็กมีจำนวนน้อยกว่าริบบิ้น เราก็ต้องใส่ แบบนี้นะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า น้อยกว่า ปากแหลมอยู่ข้างหน้านะคะ ปากอ้าอยู่ข้างหลัง ต่อไป ริบบิ้นกับเด็ก ริบบิ้นมีจำนวนมากกว่าค่ะ ส่วนเด็กมีจำนวนน้อยกว่า อันนี้ก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆทำเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ส่งมาอวดคุณครูเดียและเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ